สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ วันเสาร์นี้ครับเมืองนี้จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานครับ สัปดาห์นี้เนี่ยในช่อง TikTok ของวิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยผมก็จะเล่าบรรยากาศผสมผสมกันไประหว่างเรื่องฟุตบอลยุโรปกับสิ่งที่ผมเจอที่ตุรกีนะครับที่ผมได้มางานนี้เนี่ยก็เพราะว่าได้รับคำเชิญจากเครื่องดื่มเกลือแร่เกเตอเรดนะครับผู้สนับสนุนหลักของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือทุกๆปีเนี่ยในช่วงที่แข่งนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเกเตอเรดจะจัดการแข่งขันฟุตบอล 5v5 นะครับหรือว่าศึกบอล 5 คนชิงแชมป์โลก ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยตัวแทนจากไทยนะครับทีม Academy จากชลบุรี FC เอาชนะประเทศอื่นๆครับคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จครับสำหรับปีนี้ตัวแทนจากไทยเนี่ยคือทีมชื่อ Power SNCK ครับจากโรงเรียนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่เอาชนะคู่แข่ง 237 ทีมเข้ามาเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยครับน้องๆหลายๆคนของทีม Power SNCK เนี่ยไม่เคยเดินทางออกไปต่างประเทศมาก่อนเลยนะครับนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเขา และก็เป็นรายการใหญ่เลยนะครับศึก 5 คนชิงแชมป์โลก ดังนั้นผมก็จะรายงานเป็นระยะระยะนะครับว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถตามรอยชลบุรี FC ในปีที่แล้วเนี่ยป้องกันแชมป์โลกให้ไทยได้สำเร็จหรือเปล่าครับทีนี้เนี่ยผมอยากเล่านะครับว่าผมบินลงมาถึงอิสตันบูลเนี่ยในวันพุธที่ 7 มิถุนายนนะครับซึ่งบรรยากาศของทั้งเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยคำว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเอาเป็นว่าตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินมาปุ๊บเนี่ยเมนูบนเครื่องเนี่ยยังเป็นหน้าปกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยครับจากนั้นเนี่ยพอลงสนามบินปั๊บ landing ปุ๊บเนี่ยโฆษณาทุกๆจุดในสนามบินเนี่ยเกี่ยวข้องกับฟุตบอลนัดชิงหมดเลยครับอย่างป้ายโฆษณาอันนี้เนี่ยก็เป็นแมนซิตี้ปะทะอินเตอร์มิลานใช่ไหมครับแล้วก็มีโฆษณาตามจุดต่างๆ ก็เป็นรูปถ้วยบิ๊กเอียร์นะครับของแชมเปี้ยนส์ลีกประชาสัมพันธ์กันเต็มที่ครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นโฆษณาของสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์นะครับก็จับเอาสตีเวนเจอราร์ดกับคาฟู2ตำนานของลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานเนี่ยมาถ่ายรูปคู่กันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำได้ครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิสตันบูลปี 2005 นั่นเองซึ่งเกมนั้นเนี่ยมิลานนำก่อน 3-0 แต่ว่าหงส์ตามตีเสมอ 3-3 แล้วก็ชนะจุดโทษได้แชมป์ยุโรปไปครองนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่านี่คือการกลับมาจัดนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิสตันบูลอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปีครับซึ่งคนท้องถิ่นก็เลยจะมีความตื่นเต้นกันอยู่ครับการตกแต่งประดับประดาอะไรเนี่ยก็จะมีธีมเป็นลูกบอลเต็มไปหมดคือรับรู้ได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเต็มที่มากๆกับรายการนี้แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าภาพที่ดีครับวันแรกที่ผมเหยียบตุรกีก็ขอเล่าประมาณนี้ก่อนนะครับและถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรประเด็นน่าสนใจตรงไหนจะหยิบมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับรวมถึงเกมนัดชิงระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานเนี่ยผมจะอยู่ในสนามอาตาเติร์กด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรเห็นอะไรเจออะไรจะหยิบเอามาเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝาก follow ช่องวิเคราะห์บอลจริงจังใน TikTok ด้วยนะครับรับรองได้ว่ามีคอนเทนต์ดีๆแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนครับผม